온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머 온슈카이 다가 온슈카다 어머머
อ่าก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน โอ้โหสวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เซฟก็จะพาทุกคนมาดูอัปเดตนะคะ ของคุกกี้ต้นไม้พันปีกันนะคะ ซึ่งใช่แล้วทุกคนตอนนี้เซฟยังไม่ได้ดูอัปเดตต่างๆในโซเชียลเลย ก็คือไม่ได้ดูเนาะว่าตอนนี้มันมีอัปเดตอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเซฟจะดู teaser ไปพร้อมกับทุกๆคนเนาะ แล้วก็พอดีค่ะ รอบนี้เขามีบล็อกในเรื่องของอัปเดตวันที่ สิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า เฮ้ย อะไรยังไง ตัวไหนจะเกิดตัวไหนจะปังนะคะ แล้วก็อีเวนท์ที่จะเข้ามามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดู teaser พร้อมๆกันนะคะว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงนะคะทุกคน เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ชะตากรรมถูกกำหนดไว้แล้ว
ซีนใหญ่มาก อีเจ๊
กำลังวางแผนทำเรื่องสนุกสนุกอยู่สินะ
อืม
เหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติเอ๋ย ถึงเวลาแล้ว
รอบนี้สวยมากเลยอะ
ในไม่ช้าจะถึงเวลาหนึ่งพันปี ที่จะแผ่รากชั้นยอดไปยังที่ที่ลึกที่สุด
โอ้โห คุกกี้ต้นไม้พันปีนะคะ
แผ่ออกไป
อู้ เห็นเขาบอกว่าเป็นสาย support นะทุกคน อ่ะ สาย support จริงนะคะ รีท็อปปิ้ง มีเนื้อเรื่อง โห
สายลม
สรุปฉีกเลยเป็นสาย support นะคะ
เจ้าสัญญากับข้าที มาร่วมมือกับข้าปกป้องโลกใบนี้กัน
เอาละ main หลักไม่ได้โอเค
จะอยู่ด้วยกันกับต้นไม้พันปี
เปิดตัวแยมสโตนว่าและทำไมถึงมีนะคะ
ไปอีกพันปี
เหมือนที่เราเดากันไว้ในคลิปก่อนหน้านี้เลยทุกคนว่า
ละล้างให้สิ้น
เฮ้ย เป็นไปได้น่าจะมีแยมสโตนนะคะ แบบเออ เข้ามา ก็ว่าทำไมดูเวอร์เวอร์นะ อ่ะ แยมสโตนเข้ามา พูดแต่คีนี้ต้องรอดูเลยเนี่ย
ทั้งหมดมารวมใจ แล้วก้าวไปด้วยกัน
โอเคกิจกรรม <laughs> กิจกรรมอีเรือนี้สนุกนะ เออ มันจูมาอีกแหละ มันจูกับไชเชลนะคะ อะไรอะ เกมงับเหรอ งับเหมือนจระเข้งับมือวะทุกคน <laughs> โอเค อ่ะ
หัวใจของคุกกี้จะรวมเป็นหนึ่ง
ห่วงลึกแห่งความรุ่งโรจน์ของที่ดีสุดๆ ไม่พ้นตีมหมึกจริงๆนะทุกคน
곧 축제가 시작될 예정이에 요.
Holiday Square เฮ้ย หรือว่า มีมินิเกม แล้ว อุ๊ ว้าวเอาเนี้ยแหละช่วงนี้นะคะที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะ
찌찌 리 시 작할 시 간이에 요.
คุกกี้แห่งปี เดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะตกอันดับบ้างนะคะ หรือใครจะเป็นลูกรัก
ฉันดีใจที่ได้แบ่งปันความสุขของตัวเองให้ท่าน
กันต่อนะคะ นี่ skin น้ำโซดามี skin โห skin มาอีกแล้วนะ
ข้าคอยสูดกลิ่นของลูกท้อ
อืม
ในยามที่หมดแรงจากการบำเพ็ญตน
โห
จงตื่นรู้จะได้มองเห็น
แล้วป้าแป้ง skin สวยอ่ะทุกอันเลยอ่ะ
อยากเห็นสิ่งที่ข้าบรรลุไหม
โห โห
จงตื่นรู้
เรา skin สวยมาก เอาไปใช้ตอนไหนอ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นป้าแป้งด้วยดิ เออ โอ้ my god
ข้าขอประกาศณที่แห่งนี้ว่า เวลาหนึ่งพันปี ที่เหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติจะมารวมตัวกันในที่เดียวได้มาถึงแล้ว
อืม อันนี้คือคู่จิ้นนะ เอาแต่ละคู่มานะ คือเดฟฮอปแน่นอนจังหวะนี้คือฮอปอยู่แน่นอน
ข้า คุกกี้ต้นไม้พันปี ดวงใจแห่งสี่ฤดู
<laughs> แล้วราชินีน้ำแข็งชัดไปไหน
ขอประกาศณ
อ๋อ อาจจะไม่เกี่ยวกับธีมนี้ก็ได
ที่แห่งนี้ ใน้วันนี้
เออแล้วแสงจันทร์กับนางฟ้าทะเลเกี่ยวกี่โมง
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
โอ้ มี skin ด้วย
ฤดูที่ห้าจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
โหแล้ว skin มาพร้อมกันอย่างเงี้ย เอาแล้วทุกคนนะคะก
ยืนหยัดไม่ไห็วแล้ว
ได้เห็นเซฟสุ่ม skin กันอีกแล้วนะคะทุกคน
เหมือนคุณรีบจะบิดเบี้ยวไปหมดเลยด้วย
เหล่าคุกกี้ต้นไม้
หรือ last boss ที่แท้จริงก็คือ
ทั้งหลาย จงมุ่งไปข้างหน้าเสีย
ต้นไม้พันปี เอาละนะคะสุดท้ายแล้วโชคชะตาของลูกคุกกี้จะอยู่ยังไงนะฮะ
พวกเราอาจจะได้เผชิญหน้ากับเรื่องที่เข้าใจได้ยาก เมื่อต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตาครั้งนี้
เหมือนพระเอกนางเอกอะ
เดินไปด้วยใจที่ต้องการจะปกป้อง
อืม
โลกคุกกี้อันล้ำค่า
บูเพียวกับเซลิลลี่เนาะคู่หนึ่งอะ
ที่พวกเราหวงแหนมาเป็นเวลานาน
เออ แล้ว
ให้ทุกใจรวมกันเป็นหนึ่ง
นางฟ้าทะเลแสงจันทร์นะฮะ
ในวินาทีนี้ แล้วมุ่งหน้าไปด้วยกัน
เออ สายลมพุทธคีต่อ โอ้ my god
คุกกี้รันคิงดอม ขอมอบพรแห่งความเขียวขจีให้กับภาระหน้าที่ของเหล่าคุกกี้
โอเคนะคะ ก็รู้กันเลยว่ามีการทำอ่าเรื่องของ candy วิเศษนะคะ เอ้ยไม่ใช่ candy วิเศษ gemstone ประเด็นคือสิ่งที่เราต้องมีใน patch หน้านะคะ ก็คือต้นไม้พันปี แล้วก็การทำ gemstone ของน้องสายลม เพราะว่าเราได้ใช้ในศึก arena ไอ้ไม่ใช่ arcade arena แน่นอน แล้วก็ arena อาจจะ comeback ไหมสำหรับน้องนักธนูสายลมนะคะ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกัน อืมโห ก็แอบทำเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ ก็รอดูเลยค่ะ ใครที่น้องเป็นลูกรักของทุกๆคนนะคะ ก็เตรียมตัวที่จะอ่าเล่นกันได้เลย แล้วก็เตรียมตัวที่จะลงนะคะ ก็ใครที่มีใบลงของตรงนี้เนาะก็เก็บเอาไว้นะคะ ดองๆเอาไว้ เอาไว้ใช้ได้เลย แล้วบอกเลยว่าน้องเท่อยู่แล้วนะทุกคนก็อ่ะพูดง่าย patch หน้านะคะ เตรียมของสาย support เนาะ แล้วก็เตรียมของนักธนูสายลมค่ะ ที่จะทำพวก gemstone ก็น่าจะเป็นไอ้ผลึกสีสีเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นใช้ผลึกสีอันไหนเนาะนะคะ ในการอัพก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยค่ะ คิดว่า meta มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนทุกคนน่าจะแบบสบายใจกันได้แล้วนะคะ น่าจะเปลี่ยนเยอะเลย รอดูกันได้เลยนะคะ ก็เตรียมวัตถุดิบกันให้ดีนะคะ และรออัปเดตในวันพรุ่งนี้เนาะนะคะ วันนี้อย่าลืมเคลียร์ตั๋วไม้บอสนะคะ เคลียร์ตั๋วกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ ทุกคนและรับมือกับอัปเดตวันพรุ่งนี้ บอกเลยว่ามาแบบกระหน่ำสุดๆนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ว่าจะได้กันหรือเปล่านะคะ ทุกคนแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย